สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของ MSI RX 580 8 GB มาให้ดูนะครับผมเป็นการ์ดจอเวลาเราเอาไป test นะครับ คือเวลาเราเปิดนะครับ เป็นอาการเสียที่เรามองเห็นได้ชัดเลยคือเครื่องเปิดติดนะครับ แต่ไม่มีภาพนะครับ ไม่มีภาพ หรือว่าเปิดติดแป๊บหนึ่งแล้วเหมือนจะพัดลมจะไม่หมุนเลยนะครับ ก็คือหมุนปุ๊บแล้วก็หยุดไปนะครับ ก็คือวัดไฟรอบๆตัวมันเองเนี่ยก็คือโดยรวมแล้วก็คือไฟแถวชุด GPU เนี่ยคือไม่ออกเลยนะครับ ตอนแรกเราก็วัดไฟนะครับ เรามีความตั้งใจว่า <laughs> เราวัดไฟพวกนี้นะครับ วัดไปแล้วนะครับ ไฟไม่ออกก็คือครั้งแรกเราจะทำเลยก็คือเราคิดว่าเราจะเปลี่ยนชุด IC ตัวนี้นะครับ คือ IC ที่เป็นตัว control ของชุด GPU นะครับ IC ตัวนี้ก็คือเบอร์ UP9505P นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็มีอะไรอยู่ในสต็อกแล้วนะครับ ซึ่งเราก็กำลังจะทำการเปลี่ยนนะครับ แต่พอเรามามองสังเกตรอบๆตัวมันเองนะครับ รอบๆหมดเลยเนี่ย ปกติเวลาเราซ่อมงานนะครับ เราต้องมองภาพรวมก่อนนะครับ ก็คือมองการ์ดจอด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ สิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือเราต้องมาดูนะครับว่ามันมีอะไรมาครบไหมอะไรหลุดไหมหรือว่าอะไรที่มันหลุดหายไปเนี่ยมันสำคัญหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสีฟิลเตอร์ที่มันหลุดไปเนี่ยบางตัวมันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันวัดได้อีกข้างหนึ่งเป็นลายอีกข้างหนึ่งเป็นกาวนะครับ ซึ่ง C filter พวกนี้นะครับมันหลุดหายได้นะครับ บางตัวไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น C filter แบบนี้นะครับ C filter ที่เป็นลายมาอย่างนี้นะครับ คือหลุดหายไม่ได้นะครับ มันต้องมีนะครับ เพราะว่ามันเป็นลายวงจรนะครับ คือมันไม่มีขาที่เป็นกาวนั่นเองไม่มี neutral นั่นเองนะครับ คือพวกนี้นะครับมันหายไม่ได้ครับ ต้องมีครบทุกตัวนะครับยังไงก็เราก็ต้องต่อลายวงจรให้เขานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเรามองภาพรวมทุกอย่างนะครับ <laughs> ก็พอเรามองมาสังเกตนะครับ เราก็ดันมาเห็นนะครับ ว่ามันมี IC 6 ขา ที่มันหลุดหายไปก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วลายปริ้นมันก็ขาดไปด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมี R ชุดวงจรตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่มันหลุดหายไปด้วยก็คือทั้งสองชุดเนี้ยมันหายไป ซึ่งถ้ามันหลุดหายไปนะครับ มันเป็นลายที่รู้สึกว่าตัวนี้จะค่อนข้างสำคัญอยู่นะครับ เราต้องมีให้เขานะครับ มันน่าจะเป็นไฟพวกประมาณ 3.3 โวลต์หรืออะไรประมาณนี้นะไม่เคย อันนี้ไม่เคยวัดนะครับ แต่ จากที่เราซ่อมมาหลาย ๆ บอร์ดเนี่ยเราสังเกตว่าอะไหล่ตัวนี้จะมีค่อนข้างหลายบอร์ดอยู่นะครับ ก็เท่าที่ดูก็น่าจะมีความจำเป็นนะครับ ไม่งั้นไฟ GPU ก็น่าจะทำงานไปแล้ว และอีกอย่างเขาออกแบบมาหลังจากที่เรามองลายนะครับ มันไม่ได้ไปเข้าพวกนี้นะครับ มันจะคนละเซตกัน คือ โดยรวมแล้วยังไงมันก็ต้องมีนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาต่อนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้ขามันหักไปหมดแล้วนะครับ ขาคือขามันหลุดหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปเทียบขาก่อนนะครับ ว่าขา IC 6 ขาแบบนี้มันเขาเรียกว่ามันเป็น IC ชนิดไหน เราก็ไปหา IC ชนิดนั้นมาใส่นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะรู้หลังจากที่เราทำนี่แหละแต่คือเรายังไม่ได้ทำนะครับก็คือเป็นจุดที่เราต้องโฟกัสมันก่อนนะครับคือเราต้องโฟกัสมันก่อนเลยเพราะว่าไม่งั้น เราก็จะยังไม่รู้นะครับว่าเราจะเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะครับว่ามันทำงานได้หรือเปล่าครับ ว่าเกิดว่าไม่ทำงานเหมือนว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยเราจะใช้งานได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับผม เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราดูจากเนื้องานจากลายวงจรนะครับมันต่อค่อนข้างยากนะครับเราต้องใช้ เขาเรียกว่าเราต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับแล้วก็เช่นประมาณว่าต้องใช้ตัวกล้องขยายที่เรามีนะครับช่วยขยายแล้วก็ต้องมาขูดลายปริ้นดูนะครับว่าเราจะต่อได้หรือเปล่านะครับ และอีกอย่างนะครับต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องต่อนะครับถ้าเกิดว่าต่อไปแล้วเนี่ย แล้วชุดไฟ GPU มันยังไม่ออกนะครับขั้นตอนต่อไปที่เราจะซ่อมได้ก็คือเราก็จะเปลี่ยน IC UP 9505P ตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เปลี่ยนนะครับเราก็จะ ไปทำตัวที่มันหลุดหายก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามันหลุดหายนะมันน่าจะจำเป็นนะครับและอีกอย่างมันไม่ได้หลุดหายตัวเดียวเนาะมันหลุดหายไป2ตัวเลยโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มทำกันแล้วกันนะครับแล้วค่อยมาสรุปกันอีกครั้งแต่ตอนใส่เนี่ยเราไม่ถ่ายทำนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะบัดกรีกว่าจะต่อลายปริ้นมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดเราทำคลิปเนี่ยมันจะยืดเยื้อยาวเกินไปนะครับ อีกอย่างคอนเซปต์เรานี่เราจะทำคลิปจะมาสรุปอาการอย่างเดียวเลยก็คือ เราจะมาสรุปจากเมนบอร์ดแต่ละเมนบอร์ดนะครับเสียตรงไหนบ้างยี่ห้อไหนเสียแบบไหนนะครับเผื่อว่าการ์ดจอของลูกค้านะครับหรือว่าของเพื่อนๆที่เป็น FC เราเนี่ย เอาไว้เป็น guideline การซ่อมแล้วกันนะครับว่าถ้าการ์ดจอตัวเนี้ย เวลามันเสียเนี่ยเราต้องไปดูตรงไหนก่อนนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ย ไม่ว่าโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับเวลาอะไรที่มันเสียเนี่ยมันชอบเสียจุดเดิมๆนะครับหมายถึงรุ่นเท่ารุ่นนี้นะครับมันชอบเสียจุดนี้เราเวลามันมีงานกลับมานะครับเราก็ต้องโฟกัสที่จุดนี้ก่อนใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราก็อย่านอกเรื่องมากนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปลองใส่ดูก่อนแล้วกันนะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะครับ คอนเซปต์เราต้องทำคลิปไม่เกิน10นาทีนะครับประมาณหรือว่า10นาทีไม่เกิน15นาทีแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มใส่กันนะครับใส่อะไรตัวนี้กันเดี๋ยวเราค่อยจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับก็คือตัวนี้ กล้องก็โฟกัสอยู่นะครับตัวนี้เลยนะครับโอเคเราไปเริ่มใส่กันเลย ก็เราก็ได้ต่อลายปริ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะว่าไฟชุด GPU ไม่ออกเหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องไปเปลี่ยน GPU ต่อนะครับตัวนี้เราก็ทำการ บัดกรีเสร็จแล้วนะครับก็คือตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้วาง ครับตัวนี้นะครับตัวนี้ที่เราบัดกรีมาต่อลายปากลายเรียบร้อยแล้วพอเราไปเช็คนะครับไฟ GPU ก็ไม่ออกเหมือนเดิมนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยน UP 9505P นะครับซึ่งตอนแรกเราบอกว่าเรามีอะไรนะครับเราไม่มีนะครับเราดูเบอร์อะไรผิดนะครับเรานึกว่าเรามีของผมมันมีอยู่มันคนละเบอร์นะครับไม่ใช่ UP 9505P นะครับรู้สึกของผมมันจะเป็น UP 9509P นะครับ ดูผิดนะครับดูผิด ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองทำการสั่งอะไรตัวนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาทำคลิปต่อแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่าน่าจะมาได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเราไม่มีอะไรมาทำการเทสได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาเคลียร์เรื่องระบบไฟพวกนี้ให้ออกเหมือนเดิมนะครับซึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ต่อเรียบร้อยแล้วก็แทบจะไม่มีอะไรทำแล้วนะครับผม ก็ตัวนี้ก็น่าจะต้องเบรกไว้แล้วแค่นี้แล้วกันนะครับก็น่าจะไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าชุดไฟ GPU ไม่ออกนะครับ ก็เหลือแค่ชุดเดียวเลยนอกนั้นก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับผมต้องรอหาตัว IC มาเปลี่ยนดูนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการออเดอร์ของต่อไปแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเบรกกันการทำแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ